อย
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็
เอาอื่นเนาะ
จะมากระโดดให้ดูเพื่อเงิน
ไม่แต่ว่าจะ
500 บาทกันนะคะ
เพราะมันเกิดใช่ไหม มันก็ต้องเอามา Happy Birthday
แล้วก็
แล้วใส่กันน่ะเล็กๆข้างล่าง
ถ้าเห็นว่าเรากระโดดมาไกลขนาดนี้แล้วก็พอ
คือพี่มีป้ายให้ อ่ะพี่ยกตัวอย่าง
ตอนนั้นนะคะเริ่มกดอัดนะ
พี่เคยทำออกแบบอ่ะสมมติเลยอ่ะพี่ยุ้ยชาแป๊บนึงลูก
คะ
ขอโยแต่งงานก่อนจอนก็ได้
ดี
เออเปลี่ยนจากภาษาไทย
ไม่อาร์ตเหรอ
เอาดิ
ไม่อาร์ตเหรอ
ผมไม่ได้ทำภาษาอังกฤษพี่มัน
อะไร
ฮะ
ผมจะทำใส่ให้ผมคนเดียว
อ๋อเมื่อกี้เสียงพ่อพูดนะคะ
ไม่ก็หมายถึงว่าอาร์ตก็อีกทีภาษาอังกฤษอ่ะมันมีอาร์ตที่คือชื่อ
ไม่ใช่เอา
พอดีเมื่อกี้เสียงแหบไปนิด
เราป่ะ คือชื่อเราเออมันก็ใส่อาร์ตไปเลย
ดื่มน้ำแป๊บนึงนะคะ
ใส่อาร์ต
เออภาษาอังกฤษ
เห็นช่วงนึงเงียบไปนะคะก็เพราะว่า
เกิดในของการเนี่ย
มีลูกค้ามานะก็เลยช่วงหนึ่งเงียบไปเลยปล่อยทิ้งเอาไว้
โอนนะแล้ว ว่า แต่ก็ใส่กันไหนกันเพราะมันไม่ใหญ่มาก ใส่เป็นไทยเรา
เลยกดอัดเอาไว้ต่อนะคะแล้วก็เล่นไปต่อเลยพอลูกค้ามันก็เงียบเลยนะคะ
ไม่ใช่ ป้ายพี่จะบอกเขาไว้ให้
บอกว่าเสียใจมากเลย
ป้าย ใช่ฮะ
ใช่แต่ว่ามาเอาเสื้อ
<laughs> ตกแล้ว500 บาท เพื่อ500 บาททำอะไรก็ได้ แล้วก็จะวิ่งไปนะคะไปเอาของฟรีนะคะที่เซิร์ฟ MCK นั่นเอง
9 6 8 9
ได้พี่จะโทรบอก
ครับ
โดดไปเรื่อยๆแล้วก็ตกไปเรื่อยๆเผลอกดชิปนั่นเอง เหตุผล แล้วก็เอาหมูไปแลกเงิน ไม่ไปดีกว่าเพราะว่าเจียเวยอะ เดินไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ตกอีกแล้ว
ใจของฉัน แต่ละวันให้เธอเก็บไว้ จะไม่มีสักคนที่รักรอบกายคนใจข้างในของฉันเจอ รู้ว่าเธอ
อ่ะอาแบบจอน
ที่ฉันเจอคนเข้ามา
เห็นข่าวยัง พี่ไม่ค่อย happy กับข่าวประเภทนี้เลย ไม่รู้นะพี่วางอนาคตจอนว่า จะออกอัลบั้มเดี่ยวเร็วๆนี้ ไม่ได้ทำงาน
เอ้ย
ว่าไง ได้ครับพี่ แล้วแต่พี่เลยครับ ดี ก็เก็บไปคิดดูว่าข่าวพวกนี้อย่าให้เกิดขึ้นอีกไม่ชอบ
นานแค่ไหนหัวใจก็ยังรักเธอ